กันแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลยลูกอย่าแค่อย่าแค่นี้แค่นั้น
Theo cách vô tận vô biên ngay luôn con, đừng giới hạn, đừng giới hạn.
เออ ไป อีกไม่มีขอบเขตไปอีก มันจะได้ว่างล้างกันไป
Không có giới hạn. Sẽ trống không rửa đi.
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปสิ
Vượt ngoài không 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 luôn đi.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูก
Thứ mà không có giới hạn con.
ให้มันเลยแค่ไปสิอย่ามัวแต่ นั่งแค่นอนแค่ยืนแค่เดิน
Hãy vượt ngoài giới hạn.
แค่
Đừng ám ảnh đứng giới hạn,
รู้ แค่ เห็นแค่
ngồi giới hạn, giới hạn,
นึกแค่คิดแค่
giới hạn suy nghĩ.
อย่ามัวแต่แค่อะไร
Ám ảnh giới hạn.
แค่อะไรก็คาอยู่ตรงแค่นั่นแหละ
Giới hạn là cái gì thì mắc kẹt ở chỗ giới hạn ấy.
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ส
Vượt ngoài không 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 đi.
ิ สิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูก
Thứ mà không có giới hạn thôi.
นอกเหนือไม่ไม่ไม่
Vượt trên không không không.
นอกเหนือ เอาไม่เอา
Vượt trên lấy không lấy.
นอกเหนือยึดไม่ยึดลูก
Vượt trên dính không dính không.
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง
Vượt trên ngay cả chính cái vượt trên.
ไปสิ ไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆ
Luôn đi. Không có giới hạn đi liên tục.
มันจะได้ สลายนิสัย ไป ลูก
Sẽ được giải thể thói quen.
นอกเหนือจริตนอกเหนือนิสัยไป
Vượt ngoài thói quen, vượt ngoài tập khí.
นิสัย อยู่แค่นิสัยมันก็ ทุกกิริยา
Nếu mà giới hạn ở thói quen thì có hành vi khổ.
จิตอยู่แค่จิตมันก็ ยังเป็นทุกกิริยาอยู่
Tâm giới hạn ở tâm
ลูก
vẫn còn là hành vi khổ.
ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าส
Vượt ngoài ngay cả cái vượt ngoài đi.
ิ นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือส
Vượt trên ngay cả cái vượt trên đi.
ิ ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วยส
Không nương tựa ngay cả cái không nương tựa.
ิ กันแบบไม่มีขอบเขตเหมือนเดิม
Và vẫn theo cách không có giới hạn.
จะได้รวดเดียวเลยลูกว่างล้างกันรวด เดียวดับล้างว่างล้างกันรวดเดียว
Nhanh chóng con. Trống không rửa luôn, dập tắt rửa luôn.
แบบนี้พาล้างสังสารวัฏไปเลย
Theo kiểu niết bàn rửa luân hồi ngay luôn.
อย่ามัวแต่งมโขงอยู่ว่าสติสมาธิตบะฌาน
Đừng ám ảnh mò mẫm ở
ญาณปัญญาอะไรอยู่แล้ว
định tuệ ta bạ,
ทำซ้อนทำ
tầng tuệ nghiệp chồng pháp.
มัวแต่ตัณหาในธรรมมัวแต่อุปทานในธรรมมัวแต่อะไรในอะไร
Ám ảnh tham ái trong pháp, ám ảnh ảo tưởng dính mắc trong pháp, ám ảnh cái gì trong cái gì.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวไปสิ
Thứ mà không liên quan ngay cả cái không liên quan luôn đi.
ไม่กันแบบไม่มีขอบเขตนั่นแหละลูก
Không cho cách không có giới hạn đi con.
ไม่กันแบบไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นแหละ
Không theo cách không dính, cả dính cả không dính.
ไม่กันแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละลูก
Không cho cách không lấy, cả lấy cả không lấy.
มันจะไม่เป็นกรรมกิเลสไม่เป็นกรรม ซ้อนธาตุ
Thế thì không thành nghiệp phiền não,
ซ้อนขันธ์ไม่เป็นกรรมซ้อน ธรรม
không thành nghiệp chồng đại, nghiệp chồng uẩn, nghiệp chồng pháp.
มัวแต่เจริญเอามัว แต่ปฏิบัติ
Ám ảnh phát triển lấy, ám ảnh tu tập lấy,
เอามันก็เป็นกรรม ซ้อนธรรม ตลอด
cứ trở thành nghiệp chồng pháp suốt,
วนเวียนเป็นสังสวัฏ ภูมิอยู่นี่แหละตั้งแต่
luẩn quẩn
พรหมโลกจนถึงเวจี
thành cõi luân hồi,
มหานรกอ่ะ
từ cõi phạm thiên cao nhất cho đến cõi đại địa ngục thấp nhất.
มันเกิดขึ้นจากการตั้งเอา เจริญเอาบำเพ็ญ
Nó sinh lên từ khi lập lấy,
เอาปฏิบัติเอา
thực hành lấy, tu luyện lấy,
จิตเอา จิต อารมณ์เอาอารมณ์ความ รู้สึกเอาความรู้สึก
cảm xúc lấy cảm xúc, cảm giác lấy cảm giác.
ตัวเอาที่มันซ้อนรูปซ้อน นามตัวเอา
Cái lấy mà nó chồng danh chồng
ที่มันซ้อนกายซ้อนจิต เนี่ย
chồng thân chồng tâm.
อะไรๆก็ไม่สิ
Cái gì cái gì thì cũng hãy không đi,
ไม่ ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไม่มันทั้งไม่ ทั้งไม่ไม่
không cả không cả không không.
ไม่กันแบบไม่มีขอบเข ต
Không cho cách không có giới hạn,
ไม่กันแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
không cho cách vô tận vô biên,
ลอยรูปลอยนามไปลอย นอกลอยในไปอีก
vượt ngoài danh ngoài sắc, vượt ngoài danh ngoài sắc tiếp.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูกดำริเรื่อยๆดำริอย่างไรมันก็ตามนั้นแหละ
Thứ mà không có giới hạn con tác ý liên tục,
ตามดำริ
tác ý như thế nào thì nó sẽ theo thế, theo tác ý.
นั่นแหละ ไม่อย่าแค่ไม่สิลูกไม่ก็
Không đừng giới hạn không con.
ไม่มีขอบเขตไปสิ
Không thì hãy không có giới hạn luôn đi.
สังสารวัฏกรรมมันเยอะ
Luân hồi nghiệp nghiệp
กรรมซ้อนกรรมฐานกรรม ซ้อนวิปัสสนา
nghiệp chồng nghiệp, nghiệp chồng
กรรมซ้อนธาตุซ้อนขันธ์ กรรมซ้อนธรรม
nghiệp chồng đại, nghiệp chồng uẩn, nghiệp chồng pháp,
กรรมซ้อนอินทรีย์กรรม ซ้อนยตนะ
nghiệp chồng căn, nghiệp chồng các môn,
กรรมซ้อน
nghiệp chồng
มันเยอะมาก
nó nhiều lắm.
มันก็เลยมีแต่กรรมกับ กรรม
Vì thế mà chỉ có mỗi nghiệp với nghiệp.
นั้นอะไรๆก็ไม่สิมันจะได้
Vì thế cái gì thì cũng hãy không.
เนื้อหาตรัสรู้เป็น ตัด เป็น
Như thế thì cốt tủy giác ngộ được.
แล้วก็ไม่กันแบบไม่มีขอบเขต ด้วยไม่ใช่ไม่แค่ไม่
Và rồi không có cách không có giới hạn nữa, không phải không giới hạn không.
ให้มันยิ่งกว่าโลกธาตุไปมันยิ่ง กว่าธาตุสี่ใน
Hãy vượt ngoài thế gian,
น้ำลมไฟไป
hãy vượt ngoài đất nước gió lửa,
ให้มันยิ่งกว่าแม้แต่อากาศธาตุไปลูก
hãy vượt ngoài ngay cả đại không khí,
เป็นแบบไม่มีขอบเขต
theo cách không có giới hạn.
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าไปสิ
Vượt ngoài cái vượt ngoài đi,
ยิ่งกว่าตูมยิ่งกว่าบานยิ่งกว่ามืดยิ่ง
vượt ngoài nụ, vượt ngoài nở, vượt ngoài tối, vượt ngoài sáng.
กว่าสว่าง มันมืดก็อย่าไปมืดกับมันมัน สว่างก็ไม่ใช่ไปสว่างกับมัน
Tối thì đừng đi tối với nó, sáng thì đừng đi sáng với nó.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน เนี่ยมันนอก
Không cả không cả không không cùng nhau.
เหนือมืดนอกเหนือสว่าง
Như thế thì vượt ngoài tối, vượt ngoài sáng.
ไหม้กันแบบไม่มีขอบเขตเนี่ยมัน ยิ่งกว่ามืด
Không theo cách không có giới hạn.
ยิ่งกว่าสว่าง
Nó vượt ngoài tối, vượt ngoài sáng.
ไหม้กันแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมัน มันนอกเหนือมืด
Không theo cách không lấy cả lấy cả không lấy.
นอกเหนือสว่าง
Vượt ngoài tối, vượt ngoài sáng.
อย่ามาคับแคบไม่เอาอะไรแค่จิตแค่ใจ
Đừng có đi hạn hẹp.
แค่
Giới hạn tâm, giới hạn tâm hồn,
ดูแค่รู้แค่ เห็นมันแค่อยู่
giới hạn nhìn, giới hạn thấy, giới hạn biết, cứ giới hạn.
นี่แหละ นั่งแค่นอนแค่
Ngồi giới hạn, nằm giới hạn,
ยืนก็แค่อยู่นั่นน่ะ
đứng thì cũng giới hạn.
ดำริเรื่อยๆมันลอย ตูมลอยบานไปอีกให้มัน
Hãy tắc liên.
ยิ่งกว่า
Cái vượt ngoài nụ, vượt ngoài nở,
บัวตูมบัวบานไปอีก เออยิ่งกว่า
hơn cả bông hoa sen nở,
มืดยิ่งกว่าสว่างไปอีก
hơn cả tối, hơn cả sáng.
อะไรๆก็ไม่มี ขอบเขตไปสิ
Cái gì cái gì thì cũng thấy không có giới hạn.
ยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่ากว้างไปอี
Vượt ngoài hẹp, vượt ngoài rộng tiếp.
ก ดำริเรื่อยๆ ลูกสิ่งที่ไม่มีขอบเข
Các đứng
ต
thứ mà không có giới hạn.
อะไรๆที่มันเคยแค่ไหนแค่อะไรมาเดี๋ยวมันจะผ่านตรงนั้นไปเอง
Nó sẽ tự giải tỏa ra.
แต่ละคนแต่ละ คนเนี่ยแค่มันเยอะมากเดี๋ยว
Mỗi một người
แค่นี้แค่นั้นแค่อะไรอ่ะ
cái giới hạn nó nhiều lắm. Giới hạn cái gì?
แค่อะไรมันก็คา อยู่ตรงแค่
Giới hạn là cái gì cũng mắc kẹt ở chỗ giới hạn nó thôi.
ลูก ดำริเรื่อยๆ
Hãy tắc liên tục
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
thứ mà không có giới hạn.
อันนี้มันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุก อย่าง
Thứ này nó vượt ngoài mọi thứ.
เดี๋ยวมันก็จะเลยนิสัยแค่นี้แค่นั้นไปเอง
Rồi rồi nó sẽ vượt ngoài cái thói quen giới hạn này, giới hạn nọ.
อะไรๆก็จะได้ไม่ข้องไม่ คาเป็น
Cái gì cái gì rồi rồi nó sẽ tự không vướng không mắc, không chướng ngại.
ไม่ติดไม่ขัด เป็น สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยว นี่ก็ดำริ
Thứ mà không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
ไป อะไรๆก็ไม่เกี่ยวมัน ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไม่
Cái gì cái gì thì cũng không liên quan, cả bên ngoài, cả không liên quan, cho dù trong hay ngoài,
ว่านอกหรือใน จิตหรือสิ่งที่ไม่ใช่ จิต
cho dù là tâm hay là thứ không phải tâm,
อย่างเนี้ยมันก็นอกเหนือไป เอง
rồi nó sẽ tự vượt ngoài.
คิดอะไรไม่ออกบอกอะไร ไม่ถูกก็
Cái gì không ra nói gì không
อะไรอะไรก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไป
thì vẫn không, cả không cả không không ngay luôn
เลยทุกอย่าง คราวนี้มันก็ตัดให้แล้วลูกอืม
Thế thôi nó đã cắt cho rồi con.
ถ้าเป็นเนื้อหาของโพธิ
Nếu mà là cốt tủy của Bồ Tát,
มหากุณา ถ้าเป็น เนื้อหา ของผู้โปรดเนื้อหา
của Đại Từ Bi,
มหากุณา
nếu mà là cốt tủy
ก็รวดเดียวลูก
thì hãy nhanh chóng luôn.
อะไรๆก็ไม่มีขอบเขตไป
Cái gì cái gì cũng hãy không có giới hạn
เลยมันจะไล่ ล่องรอยล้างไปรวดเดียวว่างล้างไปรวดเดียว
rửa cái rửa nhanh chóng, trống không rửa nhanh chóng.
ไม่นิยมติดไม่นิยมหลุด
Không chuộng dính, không ưa chuộng thoát,
ไม่นิยมในตัวละตัวไม่ ละไม่นิยม
không ưa chuộng trong cái từ bỏ,
ในพ้นในไม่พ้นอะไรมัน นอกเหนือนิยม
không ưa chuộng trong cái giải thoát hay không giải thoát cái gì,
ไม่นิยมตรงที่นิพพานหรือไม่นิพพานมัน
không ưa chuộng ở cái chỗ niết bàn hay là không phải niết bàn,
นอกเหนือการนิยม สิ่ง ที่ไม่มีขอบเขตรวดเดียวไป
không phải là
เลยลูกมันก็ไล่ล่องรอยล้างไป
cái gì không dính, sao
อันนั้นเรียกว่าม
thứ mà không có giới hạn nhanh chóng luôn, như thế thì rửa nhanh rửa.
หากรุณา แห่งการโปรด
Thế là cốt tủy của đại từ bi thôi,
ขององค์มหาบารมีทั้งหลายเนี่ย
của các vị đại ba la mật.
ไม่ได้มัวมาแค่สติแค่สมาธิแค่ ปัญญาแค่ทำสมมติ
Không đi giới hạn ở định, giới hạn ở định, giới hạn ở trí tuệ, không phải giới hạn ở pháp luật
ธรรมโลกนะ มันเลย แค่เลยไม่แค่ไปแล้วลูก
Nó đã vượt ngoài giới hạn rồi,
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตมันเหมือนก็ว่างล้างกันตลอด
nó không có giới hạn, giống không rửa mọi thời,
ไม่คล้องไม่คาช่วยกัน ตลอด
không vướng không mắc giúp nhau tận mọi thời.
สิ่งที่นอกเหนือเอานอกเหนือไม่อัพไม่เอาสิ่งที่
Thứ mà vượt ngoài lấy, vượt ngoài lấy,
นอกเหนือเอานอกเหนือไม่เอา
thứ mà vượt ngoài lấy, vượt ngoài không lấy,
สิ่งที่นอกเหนือติดนอกเหนือ หลุดลูก
thứ mà vượt ngoài dính, thứ mà vượt ngoài thoát,
เรียกว่าไม่มีขอบเขตล้างกัน ไปตลอดไล่ร่องรอยล้างกันไปตลอด
là không có rửa đi mọi thời.
โลกสังสารวัฏมันไม่มีเนื้อหาตัดเลยมันไม่มีเนื้อหาตัดทะลุ แหละมันไม่ตัด
Thế gian luân hồi này nó không có cốt tủy cắt,
มันถึงได้ทะเลาะกันอย่างนี้
thế mà mới cãi nhau,
ฆ่ากันอย่างนั้นแหละทะเลาะกันอย่างนั้นแหละ
cãi nhau
มันไม่ไหม้เลยมีแต่มุ่งอย่างเดียว
nó không xông mà chỉ có muốn phóng đi mà thôi.
มนุษย์หามนุษย์ทั้งหลายลูกนะ
Con người
สังสารวัฏภูมิทั้งหมดทั้งสิ้น
vùng đất này
ตั้งแต่เวจีมหา นรกจนถึงพรหมโลก
cõi đại địa ngục cho đến cõi
เขตแดนพิเศษแห่งการใช้ กรรมนะหมดเวรหมดกรรมนะ
bao gồm hết nghiệp hết duyên,
ทุกสิ่งอย่างอโหสิ
mọi
อโหสิ อโหสิ อโหสิแหละมันได้ไม่ทะเลาะกัน
cãi
ถ้าทะเลาะกันอโหสิมันก็จะได้ไม่ต้องฆ่ากัน
Nếu mà đã cãi nhau thì a hổ thì không cần phải đi giết nhau
แต่ฆ่ากันแล้วไม่อโหสิ
mà đã giết nhau rồi
มันก็จะพยาบาทต่อไปอีก
mà không a hổ gì thì nó lại thù hận tiếp,
มันจะได้ไม่ต้องพยาบาทต่อกันไป อีก
thế thì không cần phải thù hận nhau nữa.
อโหสิตอนไหนก็อโหสิไป
Thì ở chỗ nào thì cũng phải a hổ gì,
การเวรการกรรม
ngăn nghiệp ngăn duyên,
ไม่ต่อเวรไม่ต่อ กรรม
không nối nghiệp không nối duyên.